ข่อยเห็นแตะเลขหาหลายหลาย
มันจะเลขหาติ
เออ เดี๋ยวนะลุงเด้อ เขียนว่าข่อยบ่กล้าอันนี้เนาะเพิ่นว่ามันเป็นไม้โบราณไม้ตั้งหลายปีแล้ว ถ้าเห็นท่าตรงนี้ก็เห็น วันที่นี่ขอเรียกว่าคันว่า
เห็นตาโดดหรอบ่ไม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 ่ ท่อน
ก็เป็นสิบกว่าปีแล้วก็อยู่คือเก่า ผู้ข่อยก็แล้ว
อยู่ซ้ำนี่เห็นบ่เนี่ย
แมนข่อยก็เลยว่าอันแปลกตรงที่ว่า คือหัวงัวเนี่ยอะ
ใส่ใส่
อันนี้คือหนาอันนี้คือหูเอ่อเขาไหม คือเขาขานี่เขาขางนึงมันหักอันนี้เขาขางนึงน่ะ
อืม อืม
หมู่ข่อยเอามาบัดที่นี่ ก็เลยว่าอันแปลกก็เลยว่าเอามาเอาแป้งทาดู เพิ่นเพิ่นเอามาเขาก็เลยว่า ครับเพิ่นเป็นของโบราณดีๆไม้โบราณดีๆเด้อเสียแป้งทาค่ะมีเลขขึ้นอีกครั้ง
อืม
บัดที่นี่เลขแป้งทา ก็มาซองมือหนาก่อนบัดนี้
โมแมนซองเบิ่งพญเนียง
มาเลยครับ
โอ้อันว่าคือมิดเถอะเอามิดมิดก่อนก็ได้เด้อเดี๋ยว
โอ้ผม
ขอขอถ่ายคลิปอันอันนี้ก่อนเด้อ
<laughs> ครับผม ผมฟังตลอดครับอืม
ขอถ่ายคลิปอันนี้ก่อน
ครับผมเพราะว่าหนึ่งล่ะผมที่เว้า
บัดนี้บัดที่นี่เราแป้งทาเรื่องของเรื่องลุง
ละเอียดเด้อ
อืม
อันเงียบเงียบเดี๋ยว
เงียบเงียบก่อนเด้อ
เล่าแป้งท่าเรื่องของเรื่องนี่ที่หนูของใจเป็นอย่างหนูคือคือบ่เอาไปใส่ เลขขึ้น
อืม เห็นตัวเลข
เห็นตัวเลขขึ้นขึ้นแล้วปัจจุบันก็ยังไม่ลบ แต่มือว่านนี่เลขตัวนี้ขึ้นเอาเจ้าอยากรู้ว่าว่าอยู่ใส่
อายุใส่
เดี๋ยวนี้ก็เห็นคือเก่าเนี่ย
ยุใส่
ยิ่งเบิ้งผ่านกล้องนี่ก็เห็นเดี๋ยวเด้อ นี่ เดี๋ยวซูมกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวถ้าซูมมากๆตัวเลขก็แตก แต่ว่าที่สำคัญนะเลขหาหลายหลาย เอาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี จะเห็นบ่นี่น้องที่ย่าเห็นนี่เลขหาแล้วลุงเด้อ เลขหาตัวใหญ่ๆเดี๋ยว
ใส่
อันนี้ก้านธูป นี่เลขหา นี่ หาแล้วนี่ก็เลขหา หาหาสองตัวตัวใหญ่แล้วก็นี่สิมีหาตัวน้อยๆแล้วก็มีเลขสามอยู่นี่
เนี่ย
เลขหาเลขหาสองตัวนี่ข่อยเห็นตั้งหมู่บ้านแล้ว ที่แรกเลยเอาแป้งทาทาโดยที่บ่เฮ็ดหยังเนาะขึ้นมาเลยบ่พอสองนาทีเลขขึ้นมาแล้วก็บ่ลบยังอยู่คือเก่านี่เลขหาหา
อืม แต่ว่าตัวนี้หาเนี่ยตัวนี้ชัดเด้เนี่ย
บัดนี้เจ้าเห็นคือข่อยบ่เหนียว
เห็นสามหา
บ่อันเลขหาหาน่ะไหมเจ้าเห็นบ่
เห็นอยู่
ว่าคันคันเจ้ามาเจ้าแนมทั้งบุญเห็นยืนบ่หาหาเนี่ยเอาข่อยสิสี่ไม้เด้อ
เห็น
นี่เลขหาเนี่ย นี่หาหนึ่ง เลขหาตัวหนึ่งมันบ่อันนี้ตัวหนึ่ง
เห็นอยู่หาหา
เออกล้องลุงก็เห็นแน่นอนนี่เนาะ
เห็นหาหา
นี่ แนมผ่านกล้องนี่สิเห็นตัวตัวสีดำเนี่ย
นะนี่นี่นี่
เอาลุงสีดูก่อน
นี่ตัวนี้นี่หาหนึ่ง มันปะ
ห้าที่หนึ่ง
อ่า นี่หาที่สอง
แมนแมน
นี่หาที่สองแต่ว่าหานี่หาตัวนี้ชัดชัดเลย
หาสองตัว มันนอนมันบ่
บ่แล้วนี่เลขหาดินี่นี่
เออแล้ววันนี้เลขสามตัวน้อยๆอยู่หรอก
เลขห้า นี่เลขสามอยู่ข้างหน้าเนี่ยอ่า
เออแมนแมนเจ้าเจ้าก็ข่อยเห็นคือกันอยู่สันว่าสันเพิ่นบ่ได้หลอกบ่ได้หลอกตาสันว่าสัน
อืม สามหา
ตัวนี้ แต่ว่ามันมันมีสรุปว่าเลขหามีสามตัวแล้วมีเลขสามมันบ่สามสามตัวน้อย
แม่น สามตัวน้อย
เราไปซ่อมมึงทั้งอื่นอีกบ่บัด
บ่ซ่อมเพิ่นอื่นแล้วเพิ่นให้เห็นหมู่นี้คือเบิ่งหมู่นี้รวดแล้ว
ทั้งพี่ก็คือ
ใส่
อย่างทั้งนี้ก็คือหา จักเป็นจังไดจังไดได้พี่น้องหาหลายหลาย คือที่แรกก็ท่าแป้งเบื้องบัดนี้เห็นเลขขึ้นกินบ่กล้าไปไสหรอก ก็ได้ไว้หนีได้ว่าลุงเฮงมาใส่ลุงเฮงเบิ่งสิเห็นคือกันบ่ ก็สรุปว่าเห็นอยู่นี่เด้อหาตัวใหญ่ๆเลขหาสองตัว เป็นหาหา
เออแต่ว่ามักสามหาไปแล้วหลายกว่า
เลขสามเลขสามตัวน้อยๆแต่เลขหาตัวตัวตัวพอดีเนาะ
พอมันชัดเลขสามมันตัวน้อยๆมันชัดนะ ตามที่เคยไปซ่องแม่ตะเคียนนี่ตัวใดชัดคือเอาตัวนั้นนะ เพิ่นได้เห็นตัวใดชัดคือตัวนั้น แต่ว่าก็แล้วแต่ผู้มักผู้เห็นเด้อครับเด้อ
แปลกเนาะ
แล้วแต่บุญวาสนาไปมันเนาะ
เพราะว่าเอาแป้งมาทาบ่พอนี่ได้ขึ้นขึ้นแล้วก็บ่ลบอยู่คงที่
อืม
เห็นว่าเอา
อันนี้มันอยู่ เพิ่นสิอยู่นาแม่นบ่
อยู่หน้า
อยู่นา
อยู่คู่หน้า
อืม
ก็รู้อยู่ว่าเป็นไม้โบราณก็บ่ได้เอามาเฮ็ดฟืนบ่ได้มาเฮ็ดหยัง
บ่กล้าไปใส่ไปเฮ็ด
เออที่ว่าลักษณะการแปลกคือว่าเพิ่นคือหัวงัวน่ะแหม <laughs> ความคิดของข่อยเขาว่า
อื ม
อันนี้คือเขาอันนั้นคือเขาอันนี้คือหนางัวน่ะนะก็เลยว่าเอ๊ะคือแปลกแท้กันเลย มันนี้เอามาแล้วก็เลย มัน อายุงานเพิ่นหมื่นเป็นร้อยแล้วติ
เราอยู่นี่ถ่ายคลิปบ่เนี่ย
วายก็ทายตัว
เอาบ่ได้ซ่องมึงก็ซื้อบ่ ถ่ายคลิปบ่เนี่ย
ก็เห็นเลขนี่ล่ะก็สิส่องให้เบิ่งน่ะที่ว่าคันผู้เพิ่นมีดวงมีบุญเนี่ยเพิ่นอาจสิเบิ่งเบิ่งแล้วเพิ่นเห็นเพื่อเพิ่นไปซื้อเพื่อเพิ่นถือเลข
บ่ เอาคำว่าสั่น บ่ ไม่เพิ่น
สองตัวสามตัวก็สิเป็นดวงของเพิ่นแม่นบ่
คันบ่สั่นก็สิได้เอาลงคลิปพร้อมแล้วนี่พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำ
เอาจะว่าซ่องให้หยังซั่น
เอาจากแล้วว่ามันซ่องเด่นกันซื่อ
อ๋อไฟมาแล้วพี่น้องไฟดับไฟมาแล้ว
ว่ามันซ่องไปว่า มันเคยเห็นบ่ซี่แหม
อืม ขนาดไฟมาแล้วยังแกล้งอยู่เด้
ก็เลยเอากล้องมาส่องเนาะ
ว่าไม่พี่น้อง เอฟ ซี ยังชัดอยู่เด้อค่ะเลขห้าเนี่ยค่ะ
อืม
เห็นไหมค่ะเนี่ยเลขห้าเนี่ย ขึ้นเองโดยอัตโนมัติบ่ได้เฮ็ดหยังเด้อ
อ๋อเข้าใจ
แต่ว่าเลขสามนี่ตัวน้อยนี่เลขเลขห้าตัวนี้ตัวพอดี
ตัวน้อยแต่ว่ามันต่อกับหาอืมสามกับหาอยู่ต่อกันเลย
ถ้าถ้าเป็นสรุปคลิปนี่จะเป็น
ห้าห้าและสามห้า
โอเค
แน่นบ่
ขอยก็คิดว่าสิว่าจะว่าก่อน เป็นเลขสองคู่
ห้าห้าและสามห้า ปฏิห้าสามห้าซะแล้วเนาะ สามอยู่กลางนี่คำเมนตีไปจังซี่เนาะ
อืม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 
แม่นบ่ นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม้เอาหน้าไม้มากันนะ
ถูกท่านถูก
นี่ห้านี่เห็นบ่
จ้า
นี่ตัวนี้ห้า
จ้า
ตัวนี้สามตัวนี้ห้า
อ่าเป็นห้าสามห้า
ก็เป็นห้าสามห้าได้นะ
หรือจะเป็นห้าห้าสามก็ได้
อืม
แล้วแต่ แต่ว่าเลขอยู่ในนี่น่ะ
โอ้ยเอา
เมืองอยู่ไหนก็มีเลข
นิ่งๆก่อน
เอา
พี่น้องเพิ่นสิปวดหัว
สามทุ่มหนึ่งหมาคือหอนละพี่น้องมัน
อืม เบิ่งเอาเด้อครับเด้อมาเทียบพี่น้องเห็นหลายกว่านี้นะครับ
อืม
พอเห็นบ่ได้ซูมให้นะครับเด้อ เอามือจับเลย
มันก็มีส่ำนี้เนาะ
มีซ้ำนี้มองเบิ่งได้
ผู้ใดมาเห็นก็ตื่นเอาเอาต่อไม้มาหยังแต่ว่ามีเลขก็เสียมานี่เลขสาม
อืม เนี่ยก็เห็นคือเก่าอยู่
บ่ไปซ้ายหน่อย
ห้าสามห้าน่ะเดี๋ยวเขียนใส่สมุดครับ
คันแม่นเพิ่น
นี่ก็สรุป
ให้ คันแม่นเพิ่นให้เลขพี่ ว้าย <laughs> ขออยู่นี่สุงวดแล้ว
<laughs>
ห้ามยุ่งกับ
คำมันว่าหาสามหาตี
แบกต่อเลยบ่
งวดหน้ามาขออีก อืม
แป้งท่าอะไรใช่ไหม ลุงคนที่สรุปให้
สรุปนะครับ
อ๋อเลขสามตัวนะหมดลุงเอาแล้วห้าห้าทำไมลุงไม่เขียนล่ะ
เอา เอา
อืม
เขียนหาหาน้ำบ่
ห้าห้าต้นตัวบักใหญ่ อ่า
อืม
เท่านั้นละ
เอา เอาวางไว้นี่ได้ป่ะเนี่ย
ได้ว่าเวลาต่อ
เนาะวางไว้รถเอาให้เพิ่นเบิ่งใส่กันนะครับ นี่ก็คือตามสายตาของเอ็ดมินนะครับ เว้าตามเนื้อผ้าตามสายตาที่มองเห็นนะครับเด้อ แอดมินเห็นสามห้าแล้วก็ห้าสามห้าแล้วก็ห้าห้านะครับ
ไม้โบราณ
ไม้โบราณ ที่บ้านของนนทิยานะครับ
บ่กล้าเฮ็ดฟืนน่ะเนาะเพิ่นสิเอามาดังฟิงหาบอกว่าอย่า
ที่แรกก็ว่าสิเบิ้ง ที่แรกก็ว่าสิเบิ้งซื่อที่เบิ้งไปเบิ้งมาคือจังตัวเลขชัดขึ้นชัดขึ้นก็เลยอยากให้พี่น้องเบิ้งน้ำนะครับ
พี่น้อง เอฟ ซี เห็นตัวใดก็คอมเมนต์เด้อค่ะเพื่อตาดีโชคดีเห็นเลขสามตัว ซื้อห้าบาทสิบบาทก็ พอได้ค่ากับข้าวเป็นสีสันบันเทิง
ครับเอา